ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว j เจ็ด Galaxy j เจ็ด นะครับ อ่า ตัวนี้ก็แถม memory มา สามสิบสอง กิกนะครับ แล้วก็ CPU Optra Core หนึ่งจุดห้า GHz ขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว เอช ดี AMOLED พร้อมกับกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล มีแฟลชหน้าด้วยนะครับ แล้วก็เมมภายในตัวเครื่อง สิบหก กิก บวก แถมมาให้อีก สามสิบสอง เป็น สี่สิบแปด นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ครับ อ่า อันนี้จะเป็นตัวเครื่อง Samsung Galaxy j เจ็ด สีทองนะครับ ก็จับขนาดก็พอดีมือครับ เต็มฝ่ามือครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่บางนะครับ บาง อ่า ตัวนี้ก็มีวิดเจ็ต อืม นะครับ เร็วครับ ทัดลื่นครับ ตัวนี้ทัดลื่นมาก อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย ครับผม ถือว่าเป็นมือถือที่น่าใช้นะครับ
ต้องไปหาซื้อแล้วคิตตี้
มาดูกล้องถ่ายรูป อืม นี่ครับ กล้องถ่ายรูปครับ เนี่ยครับ จับภาพได้เร็วมากครับ จับภาพได้รวดเร็วทันใจครับ ยังไง ภาพสมจริง สวยครับ ครับ มาดูกล้องหน้ากันนะครับ อืม อันนี้กล้องหน้านะครับ พร้อมแฟลช ตั้งค่าแฟลชก่อน อืม นี่ครับ มีแฟลชหน้าครับ จับหน้าปั๊บ อ๋อถ่ายรูปได้รวดเร็วครับ นี่ครับ ครับ ก็น่าใช้ครับ ราคานี้ครับ หนังสือราคากลาง ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม มีอะไรสงสัยเม้นต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มวิดีโอลงให้เพิ่มนะครับ